สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกรองอากาศนะฮะสแตนเลสยี่ห้อ Herricane มือสองนะครับ พี่ที่ทำงานฝากขายมาสำหรับ Vigo แล้วก็ Fortuner ยี่ห้อ Herricane นะฮะแบบสแตนเลส มือสองครับสภาพเยี่ยม ใช้งานได้ไม่ถึง 2 เดือนมั้งพี่เขาบอกว่า แล้วก็ถอดเปลี่ยนพอดีไม่เหมาะกับการใช้งานของพี่เขา พี่เขาเข้าป่าบ่อยฮะ เลยถอดออก อันนี้คุณสมบัติ เพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิด ฟิลเตอร์กรองแล้วก็ออกกรองสแตนเลสแบบละเอียดนะฮะประหยัดน้ำมัน รักโลกรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ซื้อครั้งเดียวฮะใช้กันจนพังอ่ะ กรองสแตนเลส อันนี้ขายกันถูกๆไปเลยครับ900 บาทใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ของใหม่ของเก่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะเพราะมันล้างได้ ซื้อใหม่มา กับล้างนี่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เดี๋ยวดูข้างในฮะ เนี่ยฮะ ใหม่เอี่ยม กรองสแตนเลส นะถี่ยิบ ใช้ไปสักพักหนึ่งก็ทำความสะอาดได้ก็กลับมาเหมือนใหม่อะฮะ ใหม่เหมือนเดิม นี่กล่องเปล่า ก็ทำจากเส้นใยสแตนเลสแข็งแรง ส่วนตรงนี้เป็นยางธรรมชาติครับ ใหม่ครับสำหรับ Toyota Fortuner Vigo ใครสนใจติดต่อได้ครับผม